รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จริงๆ ครั้งแรกที่เราทำรายการคุยยกบ้านนะคะ เราทำด้วยแนวคิดว่าเราเชื่อว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนที่เป็นที่รักของผู้ชม ผู้ที่มีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือครอบครัวค่ะ เราก็อยากจะทำรายการที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วอยู่ดีวันหนึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็โทรศัพท์มาบอกว่ารายการคุยยกบ้านได้รับคัดเลือกให้เป็นสื่อที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัว มันเป็นความตั้งใจของทีมงานทุกๆ คนที่เราทำในทุกๆเทป อยากจะให้คนดูได้เห็นว่าครอบครัวนั้นมีความสำคัญยังไง แล้วพอวันนี้เราได้รับรางวัลนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นยิ่งต้องพยายามทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้น พยายามที่จะสร้างสรรค์นะคะ ความเป็นครอบครัวเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง เพราะเราเชื่อว่าเมื่อครอบครัวเข้มแข็งแล้วนะคะ เราจะมีบุคลากรที่มาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับสังคมอีกมากมาย ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอด ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสมามีวันนี้ ขอบคุณพิธีกรรับเชิญ ขอบคุณทีมงาน แล้วก็อยากให้ได้ติดตามรายการคุยยกบ้านต่อไป แล้วเราก็จะตั้งใจสร้างสรรค์ทำดีต่อไปใช่หรือไม่
Oh, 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 yeah, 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 yeah.
คันนี้นี่แหละ ใช่ เปิดประทุนเหมาะกับการไปรับพิชิตใกล้ๆตรงนี้มาก <laughs> จะไปดูแลพี่ทิพย์เนี่ยขับไปใกล้ๆหน่อย ว่าแต่ครีเอทีฟรายการนี้ สั่งมุกผมเนี่ยไม่ได้เกรงใจค่าเช่าสูทผมเลยเนี่ยฮะให้ผมมาขี่จักรยานเนี่ยฮะทำไมทำไมมีปัญหาอะไรกับผมนักหนาฮะ ไป เจอกันครับพี่ทิพย์ครับมาแล้ว พี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์ครับมาแล้วครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนพี่แจ๊คนี่หายไปไหนอะไรยังไงมาเนี่ย
อ้าวพี่ทิพย์ครับก่อนที่จะถามผมผมว่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีไหมครับผม
นั่นน่ะสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
คือยกบ้า น
พี่แจ๊ค
รถมันแรงยศนิดนึง
ไปลองมาตั้งแต่เช้าแล้วนี่ไปปั่นจักรยานไปเอาของใครมาเนี่ย
นี่ นี่มันรถเปิดประทุน
ฮะ
นี่มันรถสปอร์ต
ฮะ
ล่าสุดเลยผมเนี่ยใช้คันนี้ไปสำรวจในบ้านนี้มาเรียบร้อยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
คุยยกบ้านเราได้ดูมุมไปนิดเดียวเองในบ้านหลังนี้
วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมไปทัวร์
ถูกต้องเดี๋ยวจะพาทัวร์ทุกมุมยังมีมุมสวยๆเก๋ๆแล้วก็เท่ฝุดๆอยู่ที่บ้านนี้อีก
แล้วก็เลือกรถที่สปอร์ตที่สุดมาที่เขาไว้คอยเก็บพวกใบมงใบไม้ที่บ้านเขา
เดี๋ยวครับพี่ครับนี่มันเรียกว่ารถเพื่อธรรมชาติ It's a eco cycle
อื ม น้ำลายเข้ามาถึงนี่เลยอืมอ่ะ
ครับผมครับผมต้องขออภัยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตั้งใจทำเพราะว่าแจ็คไรเดอร์เวอร์เลิศหรูคู่หูคุยยกบ้าน
อื ม
ทำทุกอย่างเพื่อคุณผู้ชมที่รักแต่เลย
พี่แจ๊คจริงๆแล้วพี่แจ๊คไม่ต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยนะไปทัวร์รอบบ้านมาด้วยจักรยานสปอร์ตของพี่แจ๊คเลยเพราะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาก็จะพาไปอยู่แล้ว
ครับผม เอาทำไม เอาดูทำไมไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันแล้ว
เออ ก็จะเอส เอส เอ็ม เอส อะไรล่ะกำลังปั่นเป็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 นอยู่เมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พร้อมไหมล่ะ
คือผมเนี่ยพร้อมอยู่แล้วยังไงให้เจ้าของบ้านเขาพาไปดูก็ดีกว่าผมพาไปดูอยู่แล้วอะ
อ่าแน่นอนตอนนี้เจ้าของบ้านพร้อมแล้วจะไปดูรถสปอร์ต
นะ
พร้อมป่ะ
พร้อมมากพี่ขึ้นเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเล
แจ็คฉันยังต้องทำงานอีกหลายวันนะ
ย <laughs>
อืม
บึ้นบึ้น
นี่
ของเล่นของเข
บึ้นบึ้น
สวัสดีค่ะพี่
า
สวัสดี
สวัสดี
ดาบ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ดาบครับ
โอ้โห นี่ใครเนี่ยฮะจึ๊ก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 
สวัสดีครับคุณเนียว โอ้โห
น้องดี
ซิ่งไหมครับ
เท่จริง
ซิ่ง ไปซิ่งไหม
ซิ่งไหมลูก
อ๋อ
อยาก
เออซิ่งซิ่งซิ่งแล้ว
บอกว่า
อยากกิน
ก็ก็
บอกว่า
ก็ก็
ก็
ดีๆไปซิ่งรถพ่อๆ
โอ
เอ
กันอ่า
้นี่เข้ามานี่พี่ดาบกำลังทำอะไรคะกำลังจะพาลูกไปออกไปเที่ยวหรือว่าไงคะ
อ
ก็เมื่อก่อนนี่ก็เป็นโรงรถผมเดี๋ยวนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นลูก
เอ
<laughs>
อ
ใช่เขาก็จะชอบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ผม survey แล้วลงรถที่นี่น่ารักมากเวลาสั่งเนี่ยถ้าสั่งให้ใครมาเอารถไปให้เนี่ยนะจะไม่ผิดเลย
อ่า
เพราะว่ามีการเขียนยี่ห้อบอกไว้ตลอดว่าตรงไหนอะไรยังไง
อย่างนี้เลยอันนี้ไอเดียใครอะคะพี่ดาวคะ
อะไรนะครับ
ไอเดียใครคะว่าจะต้องติดไว้เป็นยี่ห้อยี่ห้อเลย
คือ อ๋อเราก็เอาเอา
ยี่ห้อที่เราชอบ
ใช่
อ่า
ตามยี่ห้อที่ที่เรามีมาแรปติด
อืมที่เรามี
ใช่ลูกน้องจะได้เอ่อจอดไม่ผิดด้วย
เออ จอดถูกด้วย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะก่อนจะไปถึงเรื่องของรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกคือน้องดีเอาไปแต่ละลูกเดี๋ยว
เออ
หน้าเหมือนคุณพ่อมาก
อืม
ชื่อนี่คุณพ่อตั้งให้ด้วยไหมคะหรือว่าไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อดีนี่ก็พี่พี่ดาเป็นคนตั้ง
อืม
ใช่ถ้าชื่อเล่นเนี่ยครับผมเป็นคนตั้งแต่ว่าถ้าชื่อจริงเนี่ยคุณย่าเป็นคนตั้ง
อ
อื
มืก็ชื่อเราเด็กเหมือนพ่อไง
ม อืมอืม
ใช่แล้วเราคุยกันเราเราแบ่งสัดส่วนกันได้อย่างไม่ไม่มีการงอนกันว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายนะครับก็คือจะนำหน้าด้วยดอเด็กของผม
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นออ่าง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีลูกผู้หญิง
ยัง
ใช่
มีแต่
ไม่มีลูกผู้หญิง
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นตระกูลดอก่อนอ
ลูกชาย นี่
<laughs>
่านะแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าหน้าตาเขาได้ พี่ดับมาเต็ม
อุ้ยเหมือนตั้งแต่หน้ายันหูอ่ะเออ
ๆเออยันโครงหน้าอะไรทุกอย่างเลย
จริงๆเหมือนคุณแม่เขาจะดีกว่าไหมแม่เขาหน้าตาดีกว่าผมนะ
เอ้ยถ้าเป็นผู้ชายต้องแมนๆแบบเราสิเออ
อ๋อ
เนี่ย
ได้ผิวพรรณคุณแม่มาได้แบบส่วนเออรัก
โอเคโอเค รักยิ้ม อ่
เออรักยิ้ม
ยิ้มที่แบ
า
รักยิ้มเหมือนพี่เอิญ
บน่ารักน่ารักมาแค่พอแต่ว่ารวมๆแบนๆ
ค่ะ
เออ
แต่นี่เขาดูเป็นแมนมากนะเพราะว่าของสะสมอะไรต่างๆงานอดิเรกชอบรถแล้วรถเนี่ยมันเยอะมากเลยแบ่งการใช้งานยังไงว่าอย่างนี้ขับวันธรรมดาวันเสาร์หรือไว้แข่งไว้
อืม
ก็
อะไร
ไม่มีหรอกครับเพราะว่าก็โดยส่วนใหญ่ก็ใช้รถตู้ แทบทุกวันนะ
อ้าวจริงอันนี้นี่คือจอดไว้แบบเป็นโชว์โชว์ไว้
สวย
สวย
เราเรียกว่าของสะสม
ๆคนชอบคนชอบยังยังไม่ถึงสะสมครับแบบเราชอบถ้าแบบว่าเออมีโอกาสที่จะพอเป็นไปได้อะไรเงี้ย
คนชอบ
ๆค่ะ
เราก็เราก็อยากจะมีไว้อะไรเงี้ยครับ
แล้วพอตอนนี้มีลูกแล้วมีพาพี่เอิญหรือว่าพาน้องดีออกไปซิ่งรถบ้างไหม
ก็จะมีพาดีไปทุกทุกอาทิตย์ครับแต่ว่าน้องเอิญเขาไม่ค่อยจริงๆเอิญไม่ค่อยชอบ เอิญก็จะแบบชอบแบบรถที่นั่งสบายๆอะไรเงี้ยครับตามธรรมชาติสบายๆโตต้าพอแล้ว
อืม ภรรยาขับให้ขับอะไร อ่ะแล้วตัวเองขับขับอะไรเวลาออกไปซิ่ง
เฟอร์รารี่ก็พอแล้ว
เอออ้าวมีหลายคันขนาดนี้เดี๋ยวพาเราชมหน่อยได้ไหมบางคันเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ อืม
อันนี้เป็นรถที่ใฝ่ฝันแล้วก็รวมร่วมทุนกันกับคุณพ่อสองคนซื้อ
คันนี้ของพี่เอิญหรือเปล่าหรือว่าไงคะ
คันนี้เหรอครับเมื่อก่อนเป็นของคุณแม่ครับ
อ๋อ
เป็นรถเก่าคุณแม่
โอ้โห
อันนี้เป็นเอ่อ Abarth Ferrari ครับ limited หน่อยอะไรเงี้ยฮะมีแบบ
เป็น limited
อ๋อ
มีแบบห้าร้อยคันหรืออะไรประมาณนี้
อ๋อ
โอ้โห
ใช่
เสน่ห์คันนี้คืออะไรคะพี่ดาฟ
ก็ผมผมชอบที่แบบประตูในการเปิดประตูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ประตูอ่ะพี่แจ๊ค
ซุปเปอร์คาร์คันแรกที่ที่ผมมีโอกาสได้
อ่า คือเหมือนกับมันเป็นความทรงจำเนาะว่าเป็นซุปเปอร์คาร์คันแรก
ใช่
อืมแล้วคันไหนขับบ่อยสุดคะพี่ดาฟคะ
ถ้าถ้าเป็นเป็นรถแนวนี้ใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นคันนี้ขับบ่อยสุด
ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าค่อนข้างขับง่ายแล้วก็เอ่อลูกไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออโอ้ยน่ารักเนาะมีพาลูกไปด้วย
ลูกไปได้ด้วยน้องเอิญไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
วันนี้เราเจอน้องดีเดี๋ยวยังไม่ได้เจอพี่เอิญเลยตอนนี้พี่เอิญอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่หนึ่งเพราะปกติก็แบบเรื่องรถก็จะเป็นผู้ชายเนาะแมนแมนไป
ใช่ครับ ใช่เขาจะปล่อยผมผมกับลูกมาดูแลอะไรเงี้ยครับ
เออ ถ้างั้นได้เวลาเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอคุณนายหญิงของบ้านแล้วพร้อมไหมคะพี่แจ๊คหรือพี่แจ๊คจะล่างหล่อในโรงรถ
ครับผม ผมไม่พร้อม
ทำท่าเหมือนไม่อยากไปอะ
ดูสายตาผมดิครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
ที่บ้านรับคนเช็ดรถเพิ่มไหมคะ
ครับผม
น่าจะให้สาวๆเขาไปคุยกันแล้วเราก็ออกไปข้างนอกดี
เอ
เออเดี๋ยวนะขอขอนำความนี้ไปบอกพี่เอิญก่อน
กว่า น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะ
ไอ้รอก่อนเราก็ต้องมีการแซวกันบ้างอ่างั้นไปงั้นไป
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน
เชิญครับเชิญครับ
แต่ก่อนอาจจะบอกว่ากลับบ้านตีสองตีสามแต่พอเดี๋ยวนี้พอมีน้องดีปุ๊บอะ
มามาเจอลูกเช้าเลยทีเดียว
ดีดีพานาทิตไปซิ่งได้ไหมลูกไปซิ่งซิ่งบรึ้นบรึ้นบรึ้นได้ไหมครับ พาไปซิ่ง
Oh, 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 yeah, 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 yeah.